สวัสดีค่ะ เมียฝรั่งในโรมาเนีย พอดีวันนี้มีเวลาก็เลยได้มาทำคลิปนะคะ ก็พอดีมีพี่ท่านหนึ่งเขียนมาถามเราเนาะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะคะ แต่จริงๆแล้วตอบพี่เข้าไปในคอมเมนต์แล้วแหละ แต่คิดว่าเขาคง ไม่รู้ว่าเขาว่าได้อ่านข้อความเราไหมนะคะ บางท่าน บางท่านเวลาถามแล้วเนี่ยรอให้เราทำคลิปตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาฟังคำถามนะคะ พี่เขาบอกว่า ติดตามฟังน้องมาหลายคลิป มีผู้ชายต้องการให้พี่ไปโรมาเนีย เขาจะส่งใบเชิญมาให้พี่ที่ไทย พี่ควรจะไปดีไหม อันเนี้ยน้องก็ตอบคำถามในความคิดของน้องนะคะ ก็คือ เราเนี่ย ถ้าเขาเชิญบัตรใบเชิญไปให้เราเนี่ย จดหมายเชิญเนี่ย เราอย่าเพิ่งมานะคะ ถ้าเขาไม่เคยไปเมืองไทยเลย เพราะว่าแม้แต่ แฟนของดิฉันเองเนี่ย เขาจะบอกเราเลยว่าก่อนที่เราจะเจอกันนะ เขาบอกว่า ถ้าเธอมีแฟนต่างชาติเนี่ย ขอให้เธอน่ะ ให้ผู้ชายคนนั้นน่ะ ไปเจอเธอที่เมืองไทยก่อนไป เรียนรู้กันไปเห็นหน้าตากันไปช่วงนั้นน่ะ เธอก็ดูลักษณะนิสัยเขาว่าเขาเป็นคนยังไง อย่าเพิ่งมาหาเขาที่เมืองนอก โดยที่เขายังไม่ไปเยี่ยมเรา เราอยากสังเกตอะไรเขา สังเกตนิสัยใจคอเขา สังเกตพฤติกรรมเขา ก็ดูตอนที่เขาไปเยี่ยมเรานี่แหละ มันจะมีอยู่เคสหนึ่ง อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เอ่อ มีน้องคนหนึ่งเป็นคนฟิลิปปินส์ แล้ว เขาเดินทางจากฟิลิปปินส์เนี่ยมาเจอผู้ชายคนหนึ่งที่โรมาเนีย มันคงเป็นโชคชะตาของเขาอะนะคะ ที่ต้องมาเจอคนแบบเนี้ย เขาขอวีซ่าได้สามเดือน แล้วเป็นคนที่จ่ายเองหมดเลย ทั้ง เอ่อ ตั๋วเครื่องบิน อะไรอย่างเงี้ย ตัวเองเป็นคนจ่ายเองหมดเลย แล้ว เหมือนผู้ชายน่ะ คงจะ ไม่ได้บอกรายละเอียดมากมายว่าตัวเองทำอะไรยังไง แต่แชทคุยกันทาง Facebook อะนะคะ คุยกันมา นานนะคะ เป็นปี เป็นปี แต่ว่า ไม่น้อง น้องผู้หญิงคงไม่รู้นิสัยผู้ชาย และทีเนี้ย หลังจากที่เขา เขาไปทำงานที่ซาอุนะ น้องคนนี้ แล้วก็ไปดูแลเด็ก อะไรเงี้ย มีเงิน พอมีเงินน่ะ แล้ว คุยกับผู้ชายคนที่อยู่โรมาเนียนะ ตั้งแต่เขายังทำงานที่ซาอุอยู่ เขาก็เลยถือได้ช่วงเวลาที่กลับไปเยี่ยมบ้านหลายเดือนน่ะ ก็เลย ตกลงว่าจะมาหาผู้ชายคนนี้โดยการจ่ายอะไรเองหมดเลย คือเขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาอยากมีแฟนแล้วดูแล take care เขาได้อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลย ช่วงที่เราดิฉันเจอเขาเนี่ยดิฉันบังเอิญไปเจอเขาอยู่ที่สนามบินกาตาร์ สนามบินกาตาร์และเหมือนเขาเดินเดินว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 นหาที่ประตูที่จะ นั่งรอเครื่องมาโรมาเนีย ช่วงขากลับนะคะ เขาก็เลยไปเจอดิฉันเขานึกว่าดิฉันเป็นคนฟิลิปปินส์เขาก็เลยเข้ามาคุยเป็นภาษาฟิลิปปินส์ดิฉันก็เลยบอกว่า ขอโทษนะคะดิฉัน ไม่เข้าใจค่ะ ดิฉันพูดภาษาอังกฤษนะคะเขาเลยบอกว่าเอ้าขอโทษค่ะนึกว่าคุณเป็นคนฟิลิปปินส์บอกว่าอ๋อเป็นคนไทยค่ะ แกก็เลยบอกว่าแกน่ะน้องคนนี้ประมาณรุ่นน้องดิฉันหลายปีอ่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ย บินจะบินไปตรงเนี้ยนั่งเป็นประตูที่รอ ขึ้นเครื่องไปโรมาเนียใช่ไหมดิฉันบอกว่าใช่ ตอนนั้นดิฉันนั่งรอกับสามีนะคะกับแฟนอยู่ เขาก็เลย เริ่มเล่าเรื่องให้เราให้เราฟังเขาบอกว่า เขามี plan ที่จะไปแต่งงานที่โรมาเนียกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้ว แกก็บอกว่าแกก็ไม่เคยเดินทางมายุโรปเลยแกไม่ได้เตรียมเอกสารอะไรมาเลยแกก็มาแต่ตัวอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเราก็ เขาก็บอกว่าเขากลัวที่การสำหรับการเดินทางคนเดียวเนี่ยเขาก็เลยแบบเหมือน panic เหมือนตกใจอะไรเงี้ยเวลามีเพื่อนคุยแล้วเดินทางไปที่จะไปที่เดียวกันอะไรเงี้ยจะมาโรมาเนียเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเนี่ย <laughs> เกาะผู้หญิงคนนี้ไว้แหละคุยกับผู้หญิงคนนี้แหละจะได้แบบไม่หลงทางอะไรเงี้ย จะได้ไปด้วยกันได้มีเพื่อนคุยอะไรเงี้ยก็เลยคุยกันแกก็บอกว่าแก เลยถามว่าได้วีซ่านานเท่าไหร่เขาบอกวีซ่านานสามเดือนบอกว่าอุ้ยสามเดือนเลยนานเนาะทำไมไม่เตรียมเอกสารมาให้พร้อมเราก็เลยพูดอย่างเงี้ยถ้ามี plan อยู่แล้วคุยกับผู้ชายเสร็จสรรพแล้วว่าจะมาแต่งงานทำไมไม่เตรียมเอกสารมามันจะได้ไม่เสียเวลาไหนๆคุณก็ได้วีซ่าสามเดือนแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยคุยกันจนนั่งเครื่องจนมาถึงโรมาเนียแล้วทีเนี้ยเขามายืนอยู่ข้างหลังดิฉัน แล้วแฟนดิฉันไปก่อนดิฉันคนที่สองแล้วเขาที่สามเขาก็เลยถามเขาถามแฟนดิฉันก่อนว่าผู้หญิง เออไม่ใช่สิพูดผิด เขาน่ะก่อนแฟนดิฉันยืนยืนต่อแถวที่จะเข้าประเทศนะคะที่จะต้องผ่านตม.แล้วยื่นพาสปอร์ตให้ให้เช็คเนี่ยค่ะเขาก่อนแฟนดิฉันแล้วก็มีแฟนดิฉันแล้วก็ดิฉันเขาถามผู้หญิงคนนั้นว่าคุณรู้จัก ผู้ชายคนนั้นไหมผู้หญิงก็บอกว่าไม่รู้จักแล้วทีเนี้ยมาถึงคิวมาถึงคิวแฟนดิฉันเขาก็ถามแฟนดิฉันว่าคุณรู้จักผู้หญิงคนตะกี้ไหมที่อยู่ข้างหน้าคุณเนี่ยแฟนบอกไม่รู้จักแค่เดินทางมาด้วยกันก็เลยคุยกันปกติ ทักทายกัน ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่คนฟิลิปปินส์เนี่ยโดนกักตัวโดนกักตัวอยู่หลายชั่วโมงมาก เขาก็เอาเอาไปเข้าห้องแล้วก็ถามนู่นนี่นั่นแล้วทีเนี้ยผู้หญิงก็เลยเอา เบอร์โทรศัพท์เนี่ยให้ให้ตมเนี่ยตำรวจเนี่ย คุยกับแฟนเขา เสร็จสับแล้วผู้หญิงมาอยู่ผู้หญิงมีอยู่สักระยะหนึ่งผู้หญิงมาหาเรา มาหาเราที่เมืองเราก็ไกลกันอยู่แล้วค่ะไกลกันอยู่เพราะว่ามีผู้หญิงคนฟิลิปปินส์อยู่เมืองเราคนหนึ่งเราก็เลยแนะนำให้เขารู้จักกันเขาก็เลยคุยกัน เขาก็เลยนัดกันแนะกันว่าจะมาหาพวกเราที่เมืองนี้เขาก็เลยมาแต่แฟนเขาน่ะ เหมือนไม่ได้แยแส ไม่ได้แยแสไม่ได้ ตั้งใจที่จะแต่งงานกับเขาแค่แบบ แค่ ประมาณเหมือนหลอกให้ผู้หญิงมาหานะคะประประมาณหลอกให้ผู้หญิงมาหา แล้วเขาก็ทำทีมาโทรมาหาแฟนดิฉันว่าต้องเตรียมเอกสารนู่นนี่อะไรยังไงแฟนดิฉันก็แนะนำไปแล้วแกบอกว่าครั้งแรกที่แกคุยเลยแกบอกว่านาดเนี่ย ผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ได้จริงใจกับผู้หญิงคนนี้หรอกเพราะว่าฉันฟังลักษณะการถามของเขาแล้วเนี่ย มันไม่ใช่คนที่มีความตั้งใจจริงๆที่จะ แต่งงานด้วย เราบอกว่าเฮ้ยจะไม่ใช่ได้ไงเธอผู้หญิงขอวีซ่าได้สามเดือนเลยนะ เขาบอกว่าเนี่ยผู้ชายเนี่ยแบบ ไม่ได้มีอะไรจริงจังเลยเคยถามผ่านๆไม่ได้ถามแล้วเอกสารอะไรต้องจดต้องอะไรไหมคือไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วก็ถามแล้วก็เอออาเอออาแบบเหมือนแบบ เออถามผ่านๆเพื่อให้โชว์ผู้หญิงว่าเนี่ยฉันจริงจังกับเธอนะตอนที่คุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบอยากถามเรื่องเอกสารว่าต้องทำยังไง สรุปแล้ว อยู่กันสามเดือนเขาแบบแล้วเขาอ่ะ เหมือนไม่ชอบเราที่เราไปแนะนำแฟนแฟนเขาผู้หญิงฟิลิปปินส์เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นสรุปแล้วอยู่ไปสามเดือนผู้หญิงต้องกลับฟิลิปปินส์ผู้หญิงส่ง message มาถามว่ามามาคุยกับดิฉันว่าพี่ เนี่ย หนูขอยืมตังค์ได้ไหมเพราะว่าหนูไม่มีไม่มีเงินกลับไปโรมาเนียเราก็เลยบอกว่าพี่ไม่ได้ทำงานพี่ไม่มีตังค์หรอก เอ่อขอให้เราน่ะ ไปคุยกับผู้ชายดีกว่าเพราะว่าผู้ชายอ่ะ ต้องให้เขาโชว์สปิริตถ้าเขา แค่นี้เขาดูแลเราไม่ได้แสดงว่าเขาไม่มีแรงกำลังที่จะต้องไปเดินเรื่องเอกสารในประเทศหรอกว่าต้องทำอะไรยังไงต้องแปลเอกสารต้องทำเรื่องนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เรื่องที่จะพาเราต้องไป สถานทูตเราต้องไปสถานทูตเราไปขอเอกสารใบรับรองจากสถานทูตเรื่องการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละสรุปแล้ว เขาก็เลยเอาคำที่เราพูดเนี่ยไปเล่าให้แฟนเขาฟังอะไรอย่างเงี้ย แฟนเขาก็เลยส่ง message มาว่าเราว่าเธอมายุ่งเรื่องอะไรของเราทำไมแล้วก็บอกเอ้า ก็ผู้หญิงส่ง message มาถามเราว่า ขอยืมเงินหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีกรณีแบบนี้คือจะเล่าให้ฟังว่า อย่างน้อยเวลาเราคบกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย ให้เขาน่ะไปหาเราก่อนเราอย่าดั้นด้นไปหามัน <laughs> เอาง่ายๆเราอย่าดั้นด้นไปหามันถ้าสมมติว่าเออเขาไปเยี่ยมเราแล้วเขาไปเยี่ยมไปเห็นเราแล้วเราก็เรียนรู้เขาแล้วไม่ต้องไปอยากได้แฟนต่างชาตินะคะเอาง่ายๆ คือ อย่าดั้นด้นไปหาเขาให้เขาแสดงความจริงใจให้เขาแสดงความ บริสุทธิ์ใจให้เขาแสดงให้เห็นว่าเขาจริงใจนะเขาเดินทางมาหาเราเขา มีความมุ่งมั่นมีความมุ่งมั่นมันเป็นการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในการที่ไปหาเราไปให้เราเห็น เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นน่ะเขาหลังจากที่เขากลับมาแล้วเราก็ คุยกันถามกันแพลนกันถ้าสมมุติว่าเขาเรายังไม่เคยเห็นเขาไปเมืองไทยเลยเนี่ยแล้วเขาจะให้เรามาที่เนี่ยเรามองภาพไม่ออกเลยว่าเราต้องไปเจออะไรวะเราต้องเจอลักษณะผู้ชายนิสัยยังไงวะตอนคุยกันนะมันโอเคเลยนะคะเพราะว่ามันไม่เห็นหน้ากันมันจะ มันจะพูดยังไงก็ได้นะคำพูดเนาะแต่ถ้าแบบ เขาเนี่ยสละเวลาสละ ต่างๆเนี่ยสละเงินสละทองเนี่ยแล้วเดินทางไปหาเราเนี่ยเราจะได้เรียนรู้เขาในระยะนั้นหลังจากที่บางทีไปเจอกันแล้วเนี่ยไม่ชอบกันก็มี ไม่ชอบกันก็มีไม่ถูกนิสัยใจกันก็มี มันมันเหมือนรักออนไลน์นะหรือว่ามันจะเห็นหน้าทางออนไลน์ก็จริงแต่ว่า มันมันไม่เรียวนะคะมันไม่จริงนะเอาง่ายๆมันไม่จริง หลังจากที่ไปเจอกันแล้วเนี่ยค่อยๆปรับจูนเข้าหากันบางทีหลังจากที่เจอกันแล้วแยกย้ายกันกลับเนี่ยแม้แต่เขากลับมาบ้านเขาเราเราก็อยู่บ้านเราเนี่ย ช่วงเนี้ยเราคอยดูความเปลี่ยนแปลงของผู้ชายว่าเฮ้ยมันจะยัง <laughs> มันจะยังเดินต่อกับเราหรือเปล่าหรือว่ามันแค่แบบ มาเจอเราเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละถ้าจะให้แนะนำเนาะพี่เขาถามว่า เอ่อสมควรสมควรที่จะมาไหมอะไรเงี้ยพี่ควรจะไปดีไหมต้องให้เขาไปหาเราก่อนหลังจากนั้นค่อยดูท่าทีกันหลังจากที่เขากลับมาแล้วดูท่าทีกันแล้วก็ ถ้าเขาไม่พูดเรื่องอะไรเลยไม่พูดเรื่องว่าเออฉันมีแพลนว่าเนี่ย เธอ มาที่นี่เตรียมเอกสารนู่นนี่มานะแต่เอกสาร เรื่องแต่งงานฉันก็จะไปถามอำเภอว่าหรือตม.เมืองฉันว่าฉันจะต้องใช้เอกสารอะไรที่จะมีแฟนมาเนี่ยมันต้องมีความก้าวหน้าขึ้นในเรื่อง ในเรื่องเอกสารเตรียมเอกสารเขาต้องคุยแบบเนี้ยแต่ถ้าเขาเฉยๆไปแสดงว่าเขาไม่ได้ชอบเราจริงๆนะคะนั่นแหละอย่าไปเสียเวลาผู้ชายมีเยอะ <laughs> หาคนใหม่ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละนะคะเนี่ยแหละก็คือแนะนำพี่คือให้เขาไปเจอเราก่อนเนาะเจอเราก่อนแล้วก็ เรียนรู้กัน ถ้าเราได้มาไม่ดีเนี่ยมันมันไม่ต่างอะไรจาก ที่เรา ผู้ชายเหมือนกันทุกที่น่ะโดยส่วนตัวนะดิฉันคิดว่าผู้ชายเหมือนกันทั่วโลกนะถ้าเราแบบได้มาไม่ดีแล้วมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยมัน มันยากกว่าอยู่เมืองไทยอะค่ะต้อง เรียนรู้กันจริงๆอะไรเงี้ยถามมันไปเลยอะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าเจอกันแล้วบอกว่า สมมุติว่าเขากลับมาแล้วถามไปเลยว่าจะเอายังไงจะคบกันต่อไหมฉันใช่สิ่งที่เธอคิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราแบบ อยากรู้นะคะ นั่นแหละจะได้ไม่เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่เสียเวลาคบกันหลายปีสี่ห้าหกเจ็ดปีแล้วมัน มันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันเสียเวลาเสียดายเวลาเสียดายจิตใจที่เราทุ่มเทลงไปอ่ะนะคะดิฉันคิดแบบนั้นเนาะ โอเคนะคะ ถ้ามีอะไรก็แบบมาเขียนมาเล่าได้นะคะบางทีเราก็ ไม่รู้ว่าเราจะต้องคุยเรื่องอะไรอ่ะนะคะ มาฟังเรื่องของพี่ท่านนี้ เขาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณนาฏ คุณนาฏขับรถเองได้ไหมคะ เอ่อแฟนแกเนี่ยบอกว่าถ้ามาอยู่กับเขาเนี่ยต้องขับรถได้ด้วยต้องไปเรียนขับรถพี่ขับรถไม่ได้ค่ะ <laughs> จะแมนว่าโจทย์ง่ายให้ลำบากใจนะคะ ก็คือ ก่อนที่เราจะสมมุติว่าเราขับรถไม่ได้เลยเนี่ย เราต้องไปเรียนภาษาก่อน ไปเรียนภาษาแล้วทีเนี้ยก็ จะต้องไป เรียนขับรถตามโรงเรียนเขานะคะตามโรงเรียนแล้วทีเนี้ยก็ จะต้องไปสอบ ถือบางคนสอบหลายครั้งก็ไม่ผ่านอ่ะก็แล้วแต่บุคคลเนาะดิฉันขับไม่ได้ค่ะมีแต่แฟนเป็นสารถีนะคะนั่นแหละแต่ว่าถ้าคนเคยขับรถได้เนี่ยคนที่ขับรถได้อยู่บ้านเราเนี่ยเคยเห็นมีเพื่อนคนญี่ปุ่นที่รู้จักกัน เขาบอกว่าเขาเอาใบของเขาน่ะเขาไปสอบสอบถามสถานทูตว่าต้องทำยังไงที่จะ ที่จะ สามารถขับรถในญี่ปุ่นในโรมาเนียได้เขาบอกว่าเขาเอาใบอะไรต่างๆเนี่ย ไป ไปแปลเป็นภาษาโรมาเนียแล้วเอาไปยื่นที่ไหนไม่รู้อะค่ะคือแล้วเอามายื่นแล้วบอกว่าตัวเองมีใบขับขี่นะอะไรยังไงเนี่ยค่ะเขาจะทำได้โดยที่ไม่ต้องมาสอบเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าจริงแท้อย่างจริงเท็จยังไงเนาะ นั่นแหละค่ะมันจะยากตรงภาษานี่แหละเพราะว่าเราต้องมาเรียนเรียนแล้วก็ต้องไป นั่งสอบนั่งสอบขับรถเรียนขับรถกับบริษัทแล้วก็ต้องไปสอบอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เราก็ทำค่อยๆทำไปค่ะอย่าเพิ่งให้โจทย์ยากเลยอันดับแรกให้แบบ ได้ทำเรื่องอะไรผ่านแล้วก็มาที่นี่ก่อนเนาะแล้วค่อยคิดเป็น step step ไปอะไรเงี้ยค่ะ โอเคค่ะมีท่านหนึ่งบอกว่าเป็นคนจังหวัดใดจ้ะ <laughs> เป็นคนสกลนะคะเป็นคนสกลนครเนาะ นั่นแหละ โอเคเขาบอกว่าตอนนี้โรมาเนียกำลังเข้าสู่ฤดูอะไรคะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสิงหามานะคะโรมาเนียจะเข้าสู่ฤดู อ่า ใบไม้ร่วงใบไม้ร่วงอากาศจะเริ่มเย็นแล้วช่วงเนี้ย จะมีแดดบ้างไม่มีแดดบ้างและอากาศมันจะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มเริ่มหนาวแล้วเพราะว่าเราของเราติด ติดภูเขาอะนะคะมันก็เลยเริ่มหนาวมันจะไม่เหมือนทางภาคใต้ ที่ติดทะเลอะไรเงี้ยหรือว่าภาคตะวันออกตะวันตกที่มีทะเลที่มีอะไรฝั่งโน้นเนาะของเรามันจะเป็นฝั่งที่ติดภูเขา ตั้งแต่ยี่สิบสิงหามามันก็จะเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงก็จะเริ่มหนาวขึ้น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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าคุณนาฏขอบคุณที่มีที่แนะนำการนำเข้าพริกพริกแห้งรสดีไปด้วยเราสามารถเอาพริกแกงมาได้ไหม พริกแกงสำเร็จนะคะเอามาได้หมดเลยนะคะ ตอนดิฉันกลับบ้านดิฉันก็เอาพริกแกงสำเร็จที่อยู่ในซองนะคะแล้วก็ที่อยู่ซื้อตามห้างนะพริกแกง พริกแกง เขียวหวานใช่ไหมคะพริกแกงเขียวหวานพริกแกง พะแนงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้แต่ต้มยำที่เป็นซองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ขนมาได้หมดเลยนะคะขนมาได้หมดเลยเท่าที่แบบ สายการบินมันอนุญาตว่า ให้ได้กี่กิโลดิฉันก็ เก็บมาหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะเป็นพวกยิ่งเป็นพวกเครื่องปรุงพวกอะไรอย่างเงี้ยสามารถนำมาได้เพราะว่า มันหายากมากเลยค่ะถ้าเราไม่ติดกับเมืองหลวง แม้แต่บางห้างเนี่ยเมืองใหญ่ๆก็ใช่ว่าจะมีนะคะเพราะว่าเขาจะดูปริมาณเอเชียว่าเอเชียมากน้อยขนาดไหนจะได้นำเข้ามาขายได้ถ้าเอเชีย สาม สี่ ห้าคนเหมือนเมืองเราอย่างเงี้ยเอามาขายก็ไม่คุ้มเนาะก็จะมีบ้างนิดหน่อย วันก่อนดิฉันไปห้างดิฉันไปเจอ ยำยำนะคะยำยำบ้านเราเนาะดีใจเหมือนได้ทองเลย <laughs> มันมันเอามาขายซองละ หนึ่งจุดเก้าเก้า เล หนึ่งจุดเก้าเก้า เลมันก็ อ่าตีเป็นสองเลซะเนาะเหมือนแค่อีกหนึ่งเลก็เท่ากับสองเลละสองเลตีเป็น แปดบาทหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลเท่ากับแปดบาทแปดสองสิบหกซองละสิบหกบาทอะไรเงี้ยค่ะ ดีใจมากเลยค่ะเหมือนได้ทองเลยแบบเฮ้ยฉันได้กินยำยำบ้านฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะเป็นอะไรที่แบบน่าสงสารมากเลยค่ะสำหรับคนที่อยู่ไกลๆเมืองหลวงเหมือนเราอะนะคะข้าวมันมีอยู่แล้วล่ะข้าวไทยหรือข้าวแถวๆเอเชียมันมีอยู่แต่ว่ามันไม่มีข้าวเหนียวมันมีข้าวเจ้ามันมันก็จะมีของที่นำเข้าจากจีนแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ ไม่อร่อยเหมือนรสเหมือนรสชาติของไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นะคะ แกบอกว่า โรมาเนียหิมะตกในฤดูหนาวทำไมอากาศร้อนจัดในฤดูร้อนโรมาเนียมีสี่ฤดูใช่ไหม มันก็เป็นแบบนี้ค่ะมันจะเป็นแบบนี้เวลาหน้าร้อนเนี่ย summer เนี่ย มันจะร้อนแห้งๆนะคะมันเป็นมันอากาศมันเป็นคลื่นไหลเวียนทั่วโลกแบบนี้นะคะมันก็จะแบบเหมือนประมาณว่าถ้าหน้าเนี้ยคลื่นลมพัดจาก รัสเซียก็จะมาหรือว่าหน้าหนาวก็จะลมจากไหนมามันก็จะเป็นคลื่นแบบเนี้ย นะคะก็จะร้อนมากเลยช่วงหน้าร้อนมันจะร้อนแบบแห้งๆอากาศมันแห้งมันไม่ไม่ร้อนชื้นเหมือนไทยฉะนั้นเวลาโดนผิวเนี่ยมันจะแสบสำหรับ ยิ่งสำหรับคนที่เคยทำงานในออฟฟิศมาหรือว่าทำงานในห้องแอร์เหมือนที่ดิฉันทำเนี่ย ดิฉันมาเจอ อากาศข้างนอกแล้วมาเจออากาศโรมาเนียปีแรกเนี่ยหน้าพังหมดเลยนะคะผิวแบบ มันปรับสภาพยังไม่ได้นะมันเพราะเราอยู่เคยอากาศร้อนชื้นตลอดชีวิตมาค่อนข้าง ค่อนตลอดชีวิตน่ะสามสิบสี่สิบเนี่ยเราอยู่กับอากาศแบบนั้นตลอดแล้วทีเนี้ย เรามาเปลี่ยนอยู่อากาศแบบเขาเนี่ย ร่างกายมันต้องปรับตัวผิวมันต้องปรับหน้าตาเนี่ยจากที่แบบ มันมันมัน หน้าตาที่แบบอยู่อากาศบ้านเรามันโอเคนะคะมันชินแบบนั้นเวลามาอยู่เมืองนอกเนี่ยแบบ ผิวเริ่มตอนที่เริ่มปรับสภาพเนี่ยแบบทั้งแห้งทั้งผื่นขึ้นทั้งคันทั้งตัวด้วยเพราะว่าเราอยู่แต่ในห้องแอร์แล้วเรามาอยู่ ห้องปกติโดยที่ไม่ใช้แอร์เราไปสวนไปอะไรไปตัดยงตัดหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ ปีแรกรู้สึกรำคาญตัวเองมากเลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกระแดะหรือเปล่าวะแต่ฉันก็ไม่ได้กระแดะนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเออสงสัยชีวิตเราอยู่ในแอร์เยอะอยู่ในกับห้องแอร์เยอะ ในแต่ละวันน่ะเราทำงานนะคะเราไม่ได้แบบ ทำงานข้างนอกอะนะเราทำงานแต่ในห้องแอร์แล้วก็เรียกว่าเออมันก็คงต้องพังแหละปล่อยให้มันพังไปว่าหลังจากนั้นมันเริ่มปรับสภาพได้มันก็โอเคอะนะคะ ครีมเนี่ยก็ต้องแบบพูดถึงเรื่องครีมนะต้องไปขนครีมมาจากบ้านค่ะ อยู่ที่เนี่ยน่ะ ฝรั่งเขาจะไม่เน้นขาวนะมันจะไม่มี whitening หรือว่าไม่มีอะไรที่มันรักษาฝ้าเลยค่ะ เพราะว่ากระอะไรเงี้ยเขาถือว่ามันเป็นปกตินะเขาก็ไม่มีครีมทาไม่มี ฝรั่งจะไม่เป็นฝ้านะคะฝรั่งจะเป็นกระส่วนมากเนาะ คือเวลาตากแดดจัดๆเนี่ยเขาดำเข้ามากๆมากๆเนี่ยดำจากแดงแล้วดำเข้าดำเข้าเนี่ยมันก็ลอกมันก็ไม่มีฝ้ามันอยู่ที่เม็ดสีผิวของคนเอเชียคนยุโรปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีครีมรักษากระรักษาฝ้าเราเนี่ยเป็นเอเชียเรามาอยู่เมืองนอกเนี่ยมันก็จะเริ่มขึ้นกระนะคะขึ้นกระ เพราะว่าแดดมันดอดแดดมันร้อนจัดและแห้งๆมันก็จะเริ่มขึ้นกระเป็นจุดเป็นจุดเราต้องขนครีมมาจากบ้านเรา ว่าอะไรที่เราทาแล้วมันดีเนี่ยเพราะว่ามันหาที่นี่ไม่ได้ ปีแรกเนี่ยยังไม่รู้จักทริคมันปีที่สองที่สามรู้จักทริคก็เลยต้องขนครีม สาม สี่ ห้ากระปุกที่เราทาเป็นประจำเนี่ยมาตลอดตลอดตลอดอะไรเงี้ยค่ะและช่วงนี้เราไม่ได้กลับบ้านเราติดโคเนี่ย โควิดเนี่ยเป็นสองปีแล้วเนาะเราก็เลยครีมเราก็เริ่มแบบร่อยหรอลงไปอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใครที่แบบมีปัญหาเรื่องหน้าเรื่องผิวเรื่องอะไรเงี้ยต้องเตรียมครีมมาด้วยนะยิ่งเฉพาะหน้าหน้าตานะคะจะให้ดูแบบ อยู่บ้านก็ดูดีมาอยู่เมืองนอกปล่อยให้มันโทรมก็ไม่ใช่เนาะมันก็ต้องแบบดูดี <laughs> ทุกสถานการณ์อะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งแต่งงานแล้วยิ่งต้องแบบดูดีนะคะ นั่นแหละค่ะมันก็จะมีพวกครีมเนาะสำหรับคนที่รักสวยรักงามก็จะเป็นครีมแล้วก็ของกินก็นั่นแหละสำคัญอยู่แล้วล่ะสมมุติว่าใครที่ไม่ชอบอาหารฝรั่งเราเป็น เราเป็นคนไทยเราจะ กินอาหารฝรั่งไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยกินได้ นิดหน่อยมากนิดหน่อยมากจะให้กินบ่อยๆเนี่ยมันจะ มันจะรู้สึกว่ามัน มันมัน มันเลี่ยนมันเลี่ยนมันเลี่ยนแล้วมันรู้สึกว่ามันรู้สึกไม่สบายตัวนะคะมันรู้สึกหนักตัวหนักท้องอะไรไปอย่างเงี้ย นะคะนั่นแหละก็เอาของกินทุกอย่างเรานำมาได้ของแห้งรสดีพริกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ ครีมสำหรับใครรักสวยรักงามเนาะตอนแต่ก่อนที่ดิฉันมาแรกๆนะปีแรกๆ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย จะไม่ค่อยมีเอเชียมากแต่ว่าหลังจากนั้นนะดิฉันเห็นพัฒนาการขึ้นเยอะมากขึ้นเยอะมากขึ้นแม้แต่คนที่มาทำงานในโรมาเนียเนาะทำงานในฝ่ายเกษตรอะไรเงี้ยส่วนที่เป็นเกษตรกรรมอะไรเงี้ย เห็นเข้ามาถามก็เห็นเริ่มทยอยมาทยอยมาคนไทยนะคะหรือว่าคน กัมพู พม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือกัมพูชานี่แหละที่เขาเริ่มมีแรงงานการก่อสร้างเขานำเข้าเนาะฮะเพราะว่าคนโรมาเนียเนี่ยไปทำงานต่างประเทศหมดก็เลยขาดแรงงานฉะนั้นก็เลยต้องนำแรงงานจากเอเชียเข้ามา เป็น ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะมันก็เหมือนบ้านเราน่ะ ที่หนีไปทำงานเกาหลีแล้วก็ต้องนำแรงงานจาก ลาวจากกัมพูชาจากพม่าเข้ามาอะไรเงี้ยจากเวียดนามอะไรเงี้ยค่ะ นะคะก็เนี่ยแหละค่ะมาตอบคำถามของพี่เนาะที่เขาถามมาก็ใครที่มีแฟนเนี่ยแนะนำนะคะคบกันสักปีหนึ่งก่อนแล้วก็ให้เขาไปเยี่ยมเราเมื่อไปเยี่ยมเราแล้วก็เรียนรู้นิสัยกันไปช่วงนั้นว่าเราจะคบมันต่อหรือพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นแล้วก็ค่อย วางแผนกันว่าจะทำยังไงจะ เธอจะยังรักฉันอยู่ไหมเธอจะนำฉันมาที่นี่ไหม ก็ไม่ต้องอะไรมากเนาะโรมาเนียไม่ใช่ประเทศที่รวยนะคะไม่ใช่ประเทศที่รวยแต่ว่า ถ้าแฟนถ้าแฟนเราสามารถเรานำเรามาได้แสดงว่าแฟนเรามีกำลังเงินกำลังสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังเงินที่จะนำเรามาได้แล้วก็รู้จักที่จะทำโน่นนี่นั่นเอกสงเอกสารมีความ มั่นใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองถ้าเป็นคน ยุคนี้มันยุคเราไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรเพราะว่ามันโซเชียลมันเยอะเราก็เลยไม่รู้ว่า แฟนเราเป็นลักษณะแบบไหนเราเห็นแต่เขาเล่นโซเชียลเขามาคุยกับเราเงี้ยบางทีเขาไม่มีความสามารถที่จะไปทำดำเนินเรื่องต่างๆต่างๆได้ ก็จะเป็นเหมือน ทั่วๆไปอ่ะไม่มีไม่มีไม่มีความรู้ความสามารถนะฉะนั้นเราถ้าใครที่แบบมีแฟนแล้วสามารถนำเรามาได้สามารถเดินเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้เห็นพัฒนาการความก้าวหน้าความจริงใจในการทำเรื่องทำเอกสารเนี่ยแสดงว่าเขามี power ที่จะ พาเรามาอะไรเงี้ยนะคะนั่นแหละเวลามา เราต้องเลือกนิดนึงก่อนที่เราจะแต่งงานเพราะว่าถ้าเราได้แฟนดีเนี่ยเรามาอยู่กับเขาเนี่ยเราก็จะมีความสุขเราก็จะ ไม่ต้องถูกกดขี่ข่มเหงนะคะช่วงที่เราเลือกได้เราก็เลือกเต็มที่นิดนึงนะคะก่อนที่จะตัดสินใจเนาะฉะนั้นก็นั่นแหละให้เขาไปดูว่าเราเป็นแบบนี้นะชีวิตเราเป็นแบบนี้นะพื้นฐานเราเป็นแบบนี้นะพ่อแม่ครอบครัวเราเป็นแบบนี้นะ รับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่าปกปิดกันเวลาเราคบกับใครเราอย่าปกปิดกันเพราะว่า จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาภายหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละ อะไรที่มันเรียวมันจริงนะมัน มันมันจะไม่มีข้อโต้แย้งหลังจากที่เราแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะเหมือนที่ดิฉันเคยแนะนำไปเนาะดิฉันก็จะบอกหมดเลยว่า คนไทยเป็นแบบนี้นะ ต้องดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยเออมากน้อยเท่าไหร่ก็ว่าไปไม่ได้แบบ ขูดรีดขูดเนื้อเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะนั่นแหละแล้วก็พาเขาไปเจอวิถีชีวิตที่เราเป็นที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละเนาะก็โอเคค่ะวันนี้ยาวแล้วนะคะถ้ามีอะไรก็ เขียนมาแชร์ได้นะคะเขียนมาแชร์ได้ถ้า เรา ตอบได้เราก็จะตอบนะในลักษณะแนวคิดที่เราอยู่ที่นี่เราเห็นแบบไหนเราอยู่แล้วเรารู้สึกแบบใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันละค่ะเหมือนกับบ้านเราถ้าแนวคิดมันบวกมันก็อยู่ได้อยู่อย่างมีความสุขนะคะต้องหาคนที่มันมีศีลเสมอกันเนาะเวลามีคู่อะไรเงี้ยมันจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ <laughs> โอเคค่ะวันนี้ อ๋อเดี๋ยวนะคะมีคุณคนนึง ดิฉันถามบอกไปแล้วเนาะมีคนคนนึงถามว่าฮังการีอยู่ฝั่งไหนของโรมาเนียอยู่ฝั่งทางทิศตะวันออกค่ะที่เราไปเนาะ เราเราไปฮังการีมา อาทิตย์หน้าเราก็ไม่อยู่อีกแล้วค่ะก็ ถ้าเราแบบไปเจออะไรเดี๋ยวเราถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะคลิปที่ลงไปบางคลิปมัน มันมีปัญหาช่วงอัปโหลดด้วยมันก็เลยทำให้ภาพมันหายไปแต่ว่า ดิฉันไปเช็คและช่วงท้ายมันยังดูได้อยู่เนาะ โอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วขออวยพรให้ทุกท่านเนาะที่มีแฟนคนโรมาเนียอยู่ก็ดูๆกันไปเนาะหลังจากมั่นใจแล้วก็ ค่อยดำเนินเรื่องเนาะ ยินดีต้อนรับสู่โรมาเนีย <laughs> ประเทศที่สวยงามที่ ประเทศหนึ่งอะสำหรับดิฉันนะประเทศที่สวยงามมากประเทศหนึ่งในความรู้สึกอยู่แล้วก็มีความสุขเหมือนอยู่บ้านตัวเองอะไรเงี้ยค่ะโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ